เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ค่ะ
ขอตั้งประเด็นสักเรื่องเถอะครับ
ค่ะ
แล้วจะกลับเข้าสู่ปฏิบัติการค้นวัดวันที่สองนะครับ
อืม
มีผู้ใหญ่สะกิดมา
ค่ะ
บอกหมาแก่ ต้องจับตาวาระประชุมคณะรัฐมนตรี
วันไหนคะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ต้องจับตาอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตา
สัป ไม่ อังคารหน้าก็อังคารถัดไป
ไม่อังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
ค่ะ
อย่ากระพริบตา
อืม
จะมีเรื่องใหญ่หนึ่งเรื่อง ถูกบรรจุเข้าวาระการประชุม
ค่ะ
ไม่วันใดก็วันหนึ่ง
อืม
เรื่องอะไรเดี๋ยวพอมีเวลาจะสอดแทรกเข้ามานำเสนอก็แล้วกันนะฮะ
แหมนึกว่าจะขยายผลกันตอนนี้รอติดตามกันช่วงต่อๆไปแล้วกันนะคะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ ในช่วงต่อๆไปก็แล้วกันนะฮะจะมีเรื่องเข้าวาระประชุมครม.ไม่
ว่าเป็นเรื่องอะไร
ยี่สิบเอ็ด ก็ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จะเป็นวาระร้อนจะเป็นวาระที่เรียกเสียงซีดปากจากผู้คนได้อีกครั้ง
ค่ะ เอ่อรอติดตามแล้วกันนะคะเรื่องอะไรนะคะ
นะนะนะ
เดี๋ยวค่อยเฉลยกันค่ะ
ไปเดี๋ยวจะค่อยๆเฉลยแต่ตอนนี้กลับมาที่วัดพระธรรมกาย
ปฏิบัติการบุกวัดพระธรรมกายนะคะ วันนี้ก็คงจะเป็นวันที่สองนะคะ มีกำหนด แปดโมงเช้าวันนี้ค่ะ จะเข้าพื้นที่กันอีกรอบค่ะ
สักครู่เราจะต่อสายไปที่พันตำรวจตรีวรณัน ศรีล้ำ ผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษในฐานะรองโฆษก ดี เอส ไอ
ค่ะ
นะฮะในช่วง เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้านี่ใครอย่าไปยุ่งกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เด็ดขาดเพราะว่าเขาประชุมซักซ้อมแผนปฏิบัติการ
อืม
พอที่จะปลีกตัวมาสนทนามาอธิบายความมาบอกกล่าวกับสังคมผ่านรายการเราได้ก็ต้องหลัง แปดโมง
ค่ะ
ดังนั้นเราจึงนัดหมายกับพันตำรวจตรีวรณันศรีล้ำ
วรนันท์ ใช่ค่ะ หลัง แปดโมงนะคะ จะได้มาอธิบายนะคะ ให้กับสื่อสารกับประชาชนได้เข้าใจด้วยนะคะ
แผนค้นวัดวันที่สอง
อืม
ไล่เงาธัมมชโย จะไล่เงาธัมมชโยกันต่อนะฮะ
เออ จะเจอไหมเนี่ย
เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
เหนื่อยนะ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะแหมใช้เงาเลยนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกำลังต่อสายกันอยู่สักครู่หนึ่ง
ค่ะ
สักครู่หนึ่ง
ทาง ดี เอส ไอ ก็คงมีการตระเตรียมแผนกันมาอย่างดี และหลายคนก็บอกว่าปฏิบัติการนี้น่าจะมีการวางแผนกันมาล่วงหน้า
ครับ
แต่เก็บเป็นความลับ
ครับ
อืม
ก่อนวันบุกหนึ่งวัน
ค่ะ
ผู้ที่เกี่ยวข้องยังตีเนียนกันเป็นแถว
อืม
ทำหน้ามึนกันเป็นแถว
หรือว่าถึงจะรู้ก็ตอบไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้เรื่อง เข้าใจเอาแล้วครับ
ไปกันที่พันตำรวจตรีวรณัน ศรีล้ำนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษในฐานะรองโฆษกนะคะ ดี เอส ไอ นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณวรนันท์ครับ
ครับสวัสดี ครับสวัสดีครับคุณอะไรสวัสดีครับผม
ครับครับแผนค้นวัดวันที่สอง วางวางทางวางกรอบหลักๆไว้อย่างไรบ้างครับจะเข้าโซนไหนจะเข้าอย่างไรครับ
ค่ะ
เอ่อสืบเนื่องจากเมื่อวานนะครับที่ที่ได้มีการแถลงผลการปฏิบัติไปแล้วว่าพื้นที่ที่เราเข้าไปเนี่ยเป็นพื้นที่โซน A นะครับเป็นพื้นที่
ครับ
ค่ะ
วัดเดิมเนี่ยเข้าไปแล้วนะครับทุกจุดแล้วก็มีพื้นที่โซน C บางส่วนนะครับวันนี้
อืม
ครับ
ในการเข้าปฏิบัติก็จะเป็นพื้นที่โซน B
ครับ
ซึ่งยังไม่ได้เข้าเลยเมื่อวานนะครับกับพื้นที่
ค่ะ
ครับ
โซน C ที่เหลือครับผม
อืมวันนี้โซน B จะเป็นโซนหลักหนึ่งร้อยสามสิบไร่นะครับ
ครับผม
ผมก็จะว่าถ้าพูดถึงโซน B หนึ่งร้อยสามสิบไร่เนี่ยไฮไลท์
ครับ
ของการตรวจค้นน่าจะอยู่ที่อาคารร้อยปีคุณยายจันทร์
ครับก็ก็ตามพื้นที่เป้าหมายทั้งหมดนะครับก็คงตรวจค้นโดยละเอียดทุกที่ครับผม
โอ้ครับเอ่อเท่าที่ซักซ้อมแผนปฏิบัติการในวันที่สองนะครับในโซน B จะมีทั้งหมดกี่จุดที่เราจะเข้าตรวจค้นครับ
ตัวพื้นที่จุดเนี่ยต้องเรียนขออนุญาตนะครับเป็นทางฝ่ายปฏิบัติเขากำหนดจุดไว้แล้วนะครับแต่ว่า
อ๋อครับครับครับ
อืม
อ่าครับผมครับผม
ครับครับวันนี้คิดว่าจะได้แค่หนึ่งร้อยสามสิบไร่โซน B เท่านั้นนะครับโซน C สองพัน ไร่ซึ่งค้นไปแล้วบางส่วนก็คงต้องยกยอดเป็นวันพรุ่งนี้หรือเปล่าครับ
ทางเจ้าหน้าที่คงประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าสามารถจะตรวจค้นได้ทั้งหมดก็จะดำเนินการเลยนะครับแต่ว่าอยู่ที่ขั้นตอนการปฏิบัติว่าเจอ
ครับ
ประเด็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแต่ในแผนก็คือวางการตรวจค้นไว้ทั้งสองจุดนะครับ
ค่ะ พื้นที่ที่ตรวจค้นแล้วเราจะมีการตรวจค้นซ้ำหรือไปอะไรอีกไหมคะ
ปกติตอนนี้เราควบคุมพื้นที่ไว้นะครับแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ไม่ก็ตรวจค้นได้นะครับเพราะว่าตาม ตัวของคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยนะครับท่านให้อำนาจไว้ในการ เข้าไปในสถานหรือสถานที่ใดๆเพื่อตรวจค้นนะครับได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
อ๋อค่ะ
อืมครับเที่ยวนี้หมายค้นของศาลอาญาได้ให้ไว้ทั้งหมดเจ็ดวันใช่ไหมฮะ
ครับให้ให้จำนวนหลายวันต่อเนื่องกันครับ
หลายวันต่อเนื่องกันเข้าใจว่าประมาณเจ็ดวันหรือมากกว่านั้นครับ
อืมขออนุญาตเป็นฝ่ายปฏิบัตินะครับตรงนี้
อ๋อฮะได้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 
โอเค
ครับ
เออดังนั้นดังนั้นดังนั้นปฏิบัติการตรวจค้นจึงไม่ต้องเร่งรีบนะฮะก็ไปได้เรื่อยๆกระชับพื้นที่ไปเรื่อยๆนะฮะ จากโซน A ก็เข้าสู่โซน
ครับคือคือเรียนอย่างนี้ครับว่า
B
ครับผมคือเรียนเรียนท่านอย่างนี้ครับว่าในการตรวจค้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องปฏิบัติโดยรอบคอบทุกจุดนะครับเพื่อจะ
อืม ครับ
ตัดประเด็นข้อสงสัยตามที่เรามีเหตุในการขอศาลแต่ละจุดว่ามีเหตุสงสัยอย่างไรก็ต้องอธิบายความได้ว่า เราเข้าไปเนี่ยเราเคลียร์เหตุสงสัยได้หมดหรือเปล่าในแต่ละจุดนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีข้อมูลจากคุณหมอมโนเลาหาวนิชเนี่ยนะครับเข้าใจว่าเป็นข้อมูลที่ส่งผ่านส่งต่อไปที่อธิบดี
ครับ
ดี เอส ไอ ดี เอส ไอ แล้วนะครับเพราะคุณหมอมโนบอกว่าขณะที่เมื่อวานเราบุกเข้าไปที่ประตูหนึ่ง
ครับ
ปรากฏว่าพระธัมมชโยซึ่งยังอยู่ในวัดเนี่ยนะฮะหลบออกประตูสามแล้วเข้าไปซ่อนตัวอยู่ที่ชั้นหกตึกร้อยปีคุณยายจันทร์
ครับ ครับ ครับ
เบาะแสทำนองนั้น
มีข้อมูลไหมคะทางดี
ได้รับหรือไม่ครับ
เอส ไอ
ก็ก็เป็นข้อมูลที่ใช้ประกอบในการดำเนินการของทางฝั่งเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
อืมวันนี้วันนี้ในการซักซ้อมแผนปฏิบัติการตอน เจ็ดโมงเช้าวันนี้นะครับมีการ
ครับ
หยิบเอาข้อมูลของคุณหมอมโนเนี่ยที่ส่งเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนมาประกอบในการซักซ้อมแผนด้วยใช่ไหมครับ
ในการประชุมมีการพิจารณากันหลายส่วนนะครับ
ครับ
รายละเอียดก็ต้องเรียนว่าทางเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติเนี่ยนำข้อมูลทุกส่วนมาประกอบในการพิจารณาทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะวันที่สองในการปฏิบัติการในการเข้าพื้นที่ต่างๆเนี่ยจะเข้าได้ง่ายมากกว่าวันแรกไหมคะหมายถึงทางวัดเขาจะเปิดให้เข้าได้อย่างสะดวกไหมคะหรือจะต้องเจรจาในแต่ละจุดอย่างไรไหมคะ
เอ่อก็เรียนครับว่าในในการปฏิบัติที่ผ่านมาก็ถือว่ายังไม่ถึงกับมีอุปสรรคในในลักษณะที่สามารถจะจะบอกว่าเอ่อยังไงดีครับคือยังไม่ถึงขนาดเป็น เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงานนะครับจนทำให้เราปฏิบัติงานไม่ได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ต้องเป็นการประเมินเป็นเป็นวันเป็นจุดไปนะครับถ้าจุดไหนดูแล้วฮะท่านท่านไม่อำนวยความสะดวกหรือว่าไม่
อืม ค่ะ อ๋อแต่ละพื้นที่
ไม่ดำเนินการหรือว่าปฏิบัติการขัดคำสั่งที่ได้ออกไว้ตามที่ท่านอธิบดีได้ออกคำสั่งไว้เมื่อวานนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือข้อสี่เนี่ยคือห้ามผู้ใดขัดขวางก่อกวนยุยงหรือกระทำการใดๆให้เจ้าหน้าที่ไม่สามารถปฏิบัติการได้โดยสะดวกถ้าท่านมี
อืม
ครับ
พฤติการชัดแจ้งอย่างนั้นก็จำเป็นจะต้องดำเนินคดี
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับแปลกใจไหมครับว่าครั้งนี้นะครับโล่มนุษย์เบาบางเหลือเกินขณะเดียวกันปฏิบัติการขัดขวางเจ้าหน้าที่ก็ สรุปได้เลยภาพที่เราเห็นเมื่อวานน่ะ ทำพอเป็นพิธีเท่านั้นเองดราม่าเล็กๆน้อยๆแล้วก็สลายกันไปแปลกใจไหมครับว่าครั้งนี้โลกมนุษย์ก็ดีการขัดขวางก็ดีมันลดระดับลงมาอย่างน่าแปลกใจ
เออไม่ได้แข็งขืนจริงจัง
เอ่อผมผมมองว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะกฎหมายพิเศษด้วยนะครับเพราะว่ากฎหมายนี้ได้ให้อำนาจทางเจ้าหน้าที่เนี่ยในการควบคุมพื้นที่ซึ่งเรามีการวางกำลังบริเวณพื้นที่รอบนอกในการตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ
ครับ
ซึ่งการข่าวก็ออกไปรวดเร็วก็คงทราบว่าเข้ามาก็เติมคนไม่ได้อยู่ดี
ครับ
อืม
อืมไม่สามารถเติมคนได้เพราะว่าทหารล้อมไว้ทางภายนอกทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็ห้ามคนเข้า
ครับ
อืมอืมตรงนี้ก็คือก็คือเชื่อว่าเป็นประเด็นหลักที่ทำให้ โลกมนุษย์ก็ดีการขัดขวางก็ดีมันลดระดับลงมา
ครับซึ่งซึ่งจริงๆผมเองก็มีการให้ให้ข้อมูลข่าวสารที่ชัดเจนถึงวัตถุประสงค์หลักในการที่เราใช้กฎหมายพิเศษในการเข้าปฏิบัติงานนะครับ
ดังนั้น ครับ ครับ
ค่ะ
ซึ่งขออนุญาตเรียนอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับจาก
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนะครับ
เชิญ
อืม
ก็คือ
ฮะเชิญฮะเชิญเลยฮะ
เชิญเลยค่ะ
เอ่อหนึ่งหนึ่งก็คือเอ่อเจตนารมณ์ในการปฏิบัติการเนี่ยเราต้องการจะเชิญตัวพระเทพยานมหามุนีหรือพระธัมมชโยเนี่ยเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
ครับ
ซึ่งการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ยไม่ต้องตรวจค้นก็ได้ถ้าท่านเห็นว่าท่านควรจะเข้าสู่กระบวนการเพราะว่า
อืม
โดยหลักการเนี่ยในการดำเนินคดีเนี่ยมันต้องพิสูจน์ทั้งความผิดและความบริสุทธิ์ถูกไหมครับ
ครับ
ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์เนี่ยเป็นโอกาสของท่านถ้าท่านเห็นโอกาสท่านท่านก็เดินเข้ามาสู่กระบวนการไม่ว่าจะติดต่อเข้ามอบตัวหรือดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใด
ครับ
นะครับก็จะเป็นประโยชน์แต่ถ้าสุดท้ายท่านไม่มอบเนี่ยเราก็ จะต้องใช้เรื่องกระบวนการค้นเข้าไปดำเนินการที่จะหาตัวมาเข้าสู่กระบวนการอันนี้เป็น
ครับ ครับ ครับ
อืม
ประการที่หนึ่งนะครับ
ครับ ครับ
ประการที่สองก็คือถ้ามีการดำเนินการ ในลักษณะที่เป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่นะครับภายใต้กฎหมายพิเศษเนี่ยเราก็จะดำเนินการจับกุมบุคคลดังกล่าวตามกฎหมายก็คือการจับกุมดำเนินคดี อันนี้เป็นเป็นประการ
ค่ะ
ครับ
ที่สองนะครับทีนี้ประการที่สามเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับก็คือการปกป้องคุ้มครองประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มคนไม่หวังดีในการสร้างสถานการณ์ความรุนแรงก็คือเรื่องของการที่คัดกรองคนเข้าพื้นที่เพราะว่าไม่อยากให้คนที่ท่านตั้งใจจะมาทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจเนี่ยต้องได้รับผลกระทบนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหลักการสำคัญซึ่งซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้กังวลเฉพาะประชาชนที่เข้ามาในวัดนะครับแต่เรากังวลและให้ความสำคัญกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่โดยรอบพื้นที่ควบคุมด้วยว่าเราจะให้เกิดผลกระทบกับท่านน้อยที่สุด
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับครับกลับมาที่เรื่องข้อสังเกตเรื่องโล่มนุษย์และการขัดขวางที่ครั้งนี้มันลดระดับลงมาอย่างน่าแปลกใจนะครับ
ครับ
ก็มีสองแนวการวิเคราะห์ไม่ทราบว่าอะไรที่น่าจะเป็นที่สุดแนวการวิเคราะห์ที่หนึ่งก็คือเห็นอาการเอาจริงเอาจังของรัฐมีการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
อืม
แต่อีกแนวการวิเคราะห์ก็บอกว่าเป็นเพราะพระธัมมชโยไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ก็ไม่รู้จะจะตั้งโล่มนุษย์จะขัดขวางจริงจังกันไปทำไมก็ในเมื่อหลวงพ่อก็มาอยู่ในวัดแล้ว
จะจริงจัง อืม อืม
หนึ่งหรือสองที่เป็นไปได้ที่สุดครับ
เอ่อก็ ผมมองว่าในในประเด็นที่หนึ่งเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญประการหนึ่งนะครับแล้วก็ประเด็นที่สำคัญอีกประการหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในสองประเด็นนี้ก็คือ
ครับ
ทางทางฝ่ายปฏิบัติการที่เป็นฝ่ายสืบสวนเนี่ยข้อมูลการข่าวยังมีความเชื่อมั่นว่ายังอยู่นะครับ
ครับ
จึงเป็นเหตุในการไปขอศาลเพื่อออกหมายค้นเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เราจึงให้น้ำหนักในประเด็นแรกมากกว่า
อ๋อครับ
ค่ะ
หมายถึงมาตรา สี่สิบสี่ แล้วก็การกระชับแผนปฏิบัติการรอบใหม่
ครับ
ที่รัดกุมที่หนาแน่นขึ้นน่าจะเป็นประเด็นหลักไม่ใช่เรื่องหลวงพ่อไม่อยู่จึงไม่ตั้งโล่มนุษย์กันมากมาย
ครับ ครับเอ่อเราเราก็มีการประมาณ แนวทางปฏิบัติไว้นะครับว่าถ้าเป็นกรณีที่พบตัวนะครับการ
อืม
ค่ะ
ดำเนินการก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ส่งตัวให้พนักงานอัยการเพื่อไปดำเนินการตามกฎหมายอันนี้
ครับ
ค่ะ
เป็นกรณีที่เราพบตัวนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
กับกรณีที่สองก็คือถ้าการตรวจค้นตามพื้นที่เป้าหมายทุกจุดอย่างสิ้นสงสัยแล้วแล้วไม่พบ ก็เป็นการยืนยันในระดับหนึ่งว่าตัวของเป้าหมายเนี่ยหรือว่าตัวบุคคลตามหมายจับเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ก็จะ
อืม
ยุติการปฏิบัติการแต่ขณะเดียวกันงานการข่าวก็ยังทำอยู่นะครับยังติดตามข่าวอยู่การที่ไม่อยู่ในพื้นที่ไม่ได้หมายความว่ากลับมาไม่ได้
ครับครับ อืมครับ
นะครับ อันนี้ก็ยังปฏิบัติอยู่กับส่วนที่สองก็คือก็ต้องสืบสวนติดตามจับกุมต่อไปเพราะท่านเป็นบุคคลตามหมายจับ
อ๋อค่ะ
ครับ ครับ
อืม
วันนี้วันที่สองนะครับใช้กำลังเข้าไปตรวจค้นในวัดกี่นายครับที่ที่ที่วางไว้ครับ
กำลังเดิมครับใช้กำลังชุดปฏิบัติการเดิมซึ่งเรามีการสนธิกำลังหลักๆเนี่ยจะเป็นสามฝ่ายนะครับก็จะเป็นเจ้าที่ของกรมส่วนหนึ่งนะครับเจ้าที่ทหารที่มาดูแลรับผิดชอบพื้นที่รอบนอกนะครับ หกร้อยสี่สิบนายนะครับโดยประมาณตัวเลขนะครับกับ
ค่ะ ค่ะ
กำลังตำรวจหลักที่ใช้ในการควบคุมหรือว่าดูแลรักษาความปลอดภัยเนี่ยนะครับก็จะเป็นตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคเจ็ดและก็ตำรวจนครบาลนะครับ
ครับ
ตัวเลขรวมๆประมาณ สามพันสามร้อย ของตำรวจนะครับ
ค่ะ
ตำรวจสามพันสามร้อยอ่ะ
ถ้าคิดเป็นตัวเลขกลม
ทหาร หก ร้อยสี่สิบอืม
ครับ
ครับถ้าเป็นตัวเลขกลมๆรวม ดี เอส ไอ ด้วยนะครับก็ประมาณ สี่พันสองร้อย นายนะ
อ๋อสี่พันสองร้อย
ค่ะ
นายนะฮะประมาณนั้นนะฮะหลักๆก็ยังเป็น
ค่ะยังเป็นทีมเดิมเมื่อวาน
ประมาณ
ชุดเดิมนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่ว่าแต่ว่านักข่าวภาคสนามที่ไปทำข่าวเมื่อวานด้วยความเคารพจริงๆเนี่ยกลั้นใจถามคุณวรณันท์จริงๆนะครับนักข่าวภาคสนามที่ไปทำข่าวการตรวจค้นเมื่อวานเขาเริ่มซุบซิบกันนะครับเขาบอกว่าอากัปกิริยาของเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปสแกนพื้นที่ดูมันชิลเหลือเกิน
ครับ ครับ
เออ
ชิลอย่างผิดปกติ
เออ
ทำไมไม่ทราบ <laughs> ดูชิลๆมากสบายๆ
ผมก็มองว่าในการประชุม กำหนดแผนขั้นตอนการทำงานเนี่ยก็ท่าน พันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลนะครับซึ่งท่านเป็น ผู้บัญชาการเหตุการณ์เนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญแล้วก็กำชับเจ้าหน้าที่นะครับผมอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของเจ้าที่บางท่านเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อน่า
อ๋อ
ซึ่งอาจจะมีความรู้สึกว่าอ่า
จะบางท่านเท่านั้น
คือคือของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยสาระสำคัญของท่านเนี่ย เรามาเป็นลักษณะสหวิชาชีพ
ครับ
นะครับไม่ได้หมายความว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องผ่านการบังคับใช้กฎหมายในลักษณะเป็นหน่วยงานปฏิบัติการอย่างเช่น หลายท่านที่มาจากทหารหรือตำรวจนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบุคลิกภาพก็อาจจะเป็นไปได้ที่สื่ออาจจะเข้าใจไปอย่างนั้นนะครับ
อ๋อครับครับ
แต่ในฐานะเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเนี่ยท่านก็มีหน้าที่ตามกฎหมายทุกประการ
ครับ ครับ
อืม
ครับครับเอาละครับขอบพระคุณมากครับคุณวรณันท์ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับท่านครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พันตำรวจตรีวรณัน ศรีล้ำค่ะ เป็นผู้อำนวยการศูนย์บริหารคดีพิเศษนะคะ ในฐานะรองโฆษก ดี เอส ไอ
คำถามสุดท้ายเนี่ยผมกลั้นใจถามจริงๆกลัวโกรธ
เออ
คือนักข่าวภาคสนามเมื่อวานเขาก็ตั้งข้อสังเกตเขาก็ซุบซิบกันจริงๆนะ ดูอากัปกิริยาเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปสแกนพื้นที่ดู
ไม่ค่อยจริงจัง
ชิวๆอย่างไร ดูชิวๆอย่างไรไม่ทราบนะครับ
อืมเป็นบางนาย
เอาเป็นบางนาย
ท่านรองโฆษกบอกอาจจะเป็นบางนาย แต่ว่าเรื่องนี้ก็ถือเป็นนโยบายที่จะต้องปฏิบัติการของดีเอสไอ
คือเจ้าหน้าที่
อยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่ของ ดี เอส ไอ เนี่ย ก็ก็ก็มาจากหลายที่หลายทางนะ
ค่ะ
มาจากหลายประสบการณ์นะ
อืม
บางนายก็มาจาก ตำรวจเก่า
ค่ะ
บางนายก็มาจากข้าราชการทั่วๆไปสายพลเรือน
อ่าใช่
บางนายก็มาจากเอกชน
เออ
ไม่ทราบสิ
ก็รวมกันอยู่ใน ดี เอส ไอ
เอ๊ะเป็นคำอธิบายเหรอ
<laughs>
เอ๊ะเป็นคำอธิบายเหรอ
ก็มีหลายส่วนอะฟังที่ท่านวรณันท์บอกแล้วกันว่ามันอาจจะมีบางคนที่ดูอาจจะไม่ได้จริงจังไงแต่ว่าในหลักการนี้ถือเป็นนโยบายของ ดี เอส ไอ
แม่
อ่ะรอดูวันที่สองวันนี้ก่อนละกัน
คุณชวีนี่เข้าใจแดกดันนะ
อืม
อยู่แบบนี้นานๆนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อบางคนหาหาเงินง่ายดีเอ๊ะ
อ้าวว่าหมายถึงใครเนี่ย
ผมจะไปรู้เหรอ
มีใครได้ประโยชน์จากอันนี้เหรอคะคุณชวีคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่แบบนี้นานๆๆนะคะพระเดชพระคุณหลวงพ่อบางคนหาเงินง่ายดีไม่เข้าใจ
เออ กลุ่มไหนคะใครได้ประโยชน์จากอันนี้คะ
ขณะที่ตั้งคำถามผมเห็นประกายตาของคุณแมวสาว
<laughs> อย่าไปสงสัยอย่าไป
ระยิบระยิบ
แค่สงสัยแค่สงสัย
เอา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 นะนะ
อืม